สมิธเดนิสควงคู่เต้ลิซ่าโชว์หวานส่งท้ายจูบรับจบครบสูตรความฟิน ในผู้บ่าวสุดซ่ากะอีหลาขาซิ่ง ตามลุ้นตามฟินกันมาตั้งแต่เริ่มต้นสำหรับละครสุดม่วน ผู้บ่าวสุดซ่ากะอีหลาขาซิ่งทางช่อง 3 ที่เคมีพระเอกนางเอกดีมีให้ลุ้นกันถึง2คู่2รสชาติคู่ของพี่ใหญ่ครูสาลี่ที่รับบท โดยลิซ่าอลิซา และหมู่แจ๊สรับบทโดยเต้ชยภัทรคู่นี้รักหวานฉ่ำเพราะรู้ใจเจ้าของกันแบบน่ารักคบกันแบบเรียบง่าย แต่ดันไม่ราบรื่นเพราะกว่าที่หนุ่มจางปางกับสาวโจงโปงจะรักกันได้ทั้งครูสาลี่ และหมู่แจ๊สต้องจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคจนผ่านมาได้ทุกด่านฉากจูบรับจบของคู่นี้ เลยได้ไปล่องเรือชมวิวภูลังกากันในบึงโขงหลงเต็มไปด้วยบรรยากาศสวยๆอากาศดีๆงานนี้หมู่แจ๊สเลยได้จูบเป็นรางวัลสำหรับคุณแฟนแสนดีเรียกว่าฟินสุด ฮ่าฮ่ากันไปเลย ส่วนอีกคู่ที่เคมีหยุมหัวนัวสุดๆ เพราะมีครบทุกรสทั้งความจัดจ้านเปรี้ยวหวานมันเค็ม และเผ็ดถึงใจที่ up level จากศัตรูคู่กัดสู่คู่รักหวานเจี๊ยบฉากจูบรับจบของคู่บักแซบรับบท โดยสมิธพาดวิทย์และแหลมรับบทโดยเดนิสเจลิวชา คู่นี้จะพาไปฟินกันแบบวิวพาโนรามาบนหินสามวาฬที่สวย unseen พอๆกับความรักแบบไม่คาดฝันของแหลมแซบหลังจากหยุมหัวกันมาตลอดพอรู้ใจตัวเอง ก็ต้องฝ่าดงดราม่าของคนทั้งสองหมู่บ้านจางปางโจงโปงสร้างตำนานรักบนความขัดแย้ง แต่ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้จับมือกันลุยจนผ่านฉลุยทุกด่านเรียบร้อย โดยฉากนี้เบื้องหลังนั้นทั้งหวานทั้งเขินไม่ไหวบอกเลยว่าห้ามพลาดตอนจบของละคร ผู้บ่าวสุดซ่ากะอีหลาขาซิ่งเด็ดขาด ซึ่งจะออกอากาศในวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคมนี้ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus